ครับสวัสดีครับช่องสารพันชาแนลนะครับเด้อวันนี้เฮาสิมาสอนวิธีทำกันสาดขอบหน้าต่างนะครับ แบบวิธีง่ายๆนะครับเด้อแบบภาษาช่างบ้านๆนะครับ ลองมาดูกันว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นหรือเฮ็ดบ่เป็นนะครับ ลองมาติดตามเบิ่งครับ อุปกรณ์ที่เฮาต้องใช้นะครับ ลองมาเบิ่งนะครับเด้อว่า มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเป็นหรือบ่เป็นนะครับ ตามภาษาของ ช่างบ้านๆนะ ครับ ไอ้ก่อนสิตัดเหล็กเฮาก็ต้องมีแบบมีแผนนะครับ เด้อต้องวัดขนาด แล้วก็สิเอาขนาดเท่าใดเฮาก็ต้องวัดเหล็กแล้วก็เขียนแบบแผนไว้เด้อครับ เด้อ นี่คือขนาดของเหล็กที่เฮาสิตัดนะครับ นี่คือขนาดของเหล็กที่เฮาสิตัด เฮาก็ตัดตามนี่แหละครับ ที่แบบที่แผนที่เฮาวางไว้นี่แหละครับ สิรอหยังล่ะครับ ตัดเหล็กครับอันนี้ตัดเหล็ก ตัดครับตัด สิรอหยังล่ะครับ ตัดเหล็กครับอันนี้ตัดเหล็ก ตัดครับตัด
แล้วแล้ว ที่ไปมาแล้วเหรอ
นะ
ไปทำงานเหรอ มันก็อันนี้ก็
กูอยู่ไปด้วย หายายสิ
ไปหายายเหรอ มาส่งเลย ไปทำงานแล้ว ทำงานอะไรกว่า
ไม่ได้ไปดูนะ
ไม่ได้เหรอ
ฮะ
ยัง
ครับวันนี้ก็ถึงขั้นตอนสุดขั้นตอนของการประกอบนะครับเด้อประกอบ เฮาก็สิเพื่อขึ้นไปติดตั้งข้างบนนะครับ ครับ อันนี้ก็ขึ้นมาติดตั้งแล้วเมื่อตะกี้นี่นะครับเด้อ ครับ นี่คือ ครับก็ถือว่าผ่านอยู่ดอกครับเพราะว่าเป็นแค่สร้างบ้านๆครับ ติด ผ่านบ่ผ่านก็ เบิ่งเอาครับ นี่คืองานเชื่อมครับ สำหรับไอ้คลิปที่เฮาเฮ็ดไอ้ ครอบมุงหลังคานะครับ เด้อมุงหลังคากันสาดหน้าต่างนะครับ อันนี้ก็เดินทางมา เท่านี้ละครับ อันนี้เฮ็ดเองใช้เองนักเลงพอนะครับเด้อ สำหรับคลิปเฮ็ด ครอบหน้าต่างก็ สิ้นสุดเท่านี้ละครับ ชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดถูกใจให้นำแหน่เด้อครับเด้อขอบคุณครับ